คุณผู้ชมคะ One Day with ซี อี โอ ในวันนี้ค่ะ ถ้าใครได้ดูเบรกแรกไปแล้วนะคะ จะได้ทราบว่าเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ประตูน้ำค่ะ กับอาคารแห่งนี้ค่ะ อินดาสแควร์นะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าที่เป็นขายส่ง แล้วก็มีขายปลีกด้วย วันนี้มาพบกับหนึ่งครอบครัวค่ะ ที่ทำธุรกิจอยู่ที่นี่มาเป็นระยะเวลานานแล้วที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าค้าส่งนะคะ มาคุยกับสองท่านนี้ค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณสุภางอีกท่านหนึ่งคุณมาริกาค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ขออนุญาตคือเมื่อกี้ขอเป็นญาติกับเขาแล้ว ขอเรียกคุณแม่กับคุณอีแล้วกันนะคะอาอีแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ถามคำแรกก่อนเลย วันนี้เนี่ยที่หลักๆเนี่ยจะอยากจะมารู้มากๆคือเด็กรุ่นใหม่อย่างหยกที่เป็นลูกของคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
เขาเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆเท่านั้นเองที่ตึกแห่งนี้ ก็เลยอยากทราบจุดเริ่มต้นของธุรกิจครอบครัวตรงนี้ก่อน เห็นบอกว่าอีเป็นคนเริ่มก่อนเลย
อืม ค่ะใช่
อีเริ่มมายังไงอะคะ
เริ่ม เริ่มจาก อ่า ค้าปลีกมาก่อน
ค่ะเสื้อผ้าเหรอคะ
ค่ะ เสื้อผ้าค่ะ
อืม
เอ่อ ตั้งแต่ปี สามสอง
โอ้โหยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ ค้าปลีกมาก่อน
ค่ะ
แล้วเสร็จหลังจากนั้นก็เข้ามาค้าส่ง ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์
อือฮึ ตั้งแต่ สี่สิบ เริ่มค้าส่งใช้เวลาแปด
ใช่ค่ะ
ปีเลยเหรอคะ กว่าจะขยับจากจากปลีกเป็นส่ง
ใช่ค่ะ
ทำไมคะอี
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนไม่ฮิตการค้าปลีกเหรอคะ
อ๋อ เมื่อก่อนยังไม่ค่อยมีทุนน่ะค่ะ ทุนน้อย
อ๋อ ไม่ฮิตค้าส่ง เข้าใจละ คือตอนแรกเนี่ยอีเริ่มจากค้าปลีกก่อนเพราะทุนน้อย เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถรับปริมาณเยอะๆมาได้
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เพราะค่าเช่าที่นี่ก็แพง
อืม
ค่าเช่าเป็นแสน
อ่า อีเริ่มตั้งแต่เด็กๆเนี่ยอีทำธุรกิจแรกคือการขายเสื้อผ้าเลยเหรอคะ หรือว่าทำอย่างอื่นมาก่อนไหม
อ๋อ ทำอย่างอื่นก่อนค่ะ
ทำอะไรมาก่อนคะ
ขายโทรศัพท์มือถือค่ะ
โอ้โห in trend มากตั้งแต่สมัยนู้นเลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่ โม Motorola สมัย Motorola เครื่องหนึ่งแสน
อ๋อ
กว่าบาท
อ๋อไออันใหญ่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
คือก็รู้สึกได้เนอะว่าอีเป็นคนแบบว่าหัวใหม่ หัวสมัยใหม่ คิดว่ามองอนาคตอย่างนั้นละกัน ขายดีไหมคะสมัยโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ ก็ดีค่ะ
แล้วทำไมถึงเลิกมาขายเสื้อผ้าล่ะคะอี
อ๋อ มันเหนื่อยค่ะ สมัยก่อนนี่ต้องไปเดิน พอขายให้ลูกค้าเสร็จต้องไปเก็บเอกสาร ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งการดา การเดินทางแต่ละครั้งมันเหนื่อย
อืมก็เลยตัดสินใจตอนตอนความเปลี่ยนแปลงว่าเรามองว่าจะขายเสื้อผ้าเนี่ย
อืม
ไอเดียมาจากอะไรอะคะ
ชอบ
ชอบเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ใช่
อ่าฮะ แล้วก็ตัดสินใจมาลงที่แรกคือ
ที่แรกคือที่ Imperial สำโรง
Imperial สำโรง
ใช่
อ่าฮะ
ห้างเปิดใหม่ ๆ เลยที่ Imperial สำโรง
ลงกับค่าที่ไปเยอะไหมคะในตอนนั้น
เอ่อ ตอนนั้น น่าจะค่าเช่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น หมื่น กว่าบาท
หมื่นกว่าบาทในยุคนั้นก็แพงแล้วนะหมื่นกว่าบาท
แพงแล้วค่ะ แพงแล้วค่ะ
อ่าฮะแล้วก็รับเสื้อผ้าจากที่ไหนคะ
ฮ่องกงค่ะ
ฮ่องกง
ใช่ค่ะ
อ่ะหยุดของอีไปก่อนมาที่คุณแม่บ้างแล้วคุณแม่ล่ะคะเริ่มได้ยังไง
ค่ะ เริ่มเป็น เป็นคนผลิตค่ะ
อ๋อเริ่มจากโรงงานก่อน
ค่ะ เป็นอุตสาหกรรมครอบครัว
ค่ะ
ทำ ทำสินค้าให้น้องสาว
อ๋อโหธุรกิจครอบครัวมาก
ใช่ค่ะ
คนนี้ขายคนนี้ผลิตให้ว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะใช่เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวค่ะ
ก็เห็นบอกว่าเอาเอามาจากฮ่องกงอ๋อคือพอค้าส่งปุ๊บก็ค่อยมา
อ๋อสมัยก่อน พอเข้ามาค้าส่งก็ให้เขาผลิต
เป็นคนนี้
เพราะว่าสินค้าฮ่องกงเริ่มเริ่มคนเยอะแล้วไง
ผลิตค้าปลีกก็ได้
ก็เริ่มผลิตเอง
อืม
พอผลิตเองปุ๊บ
อ่าฮะ
ตอนนั้นพี่ท้อง
ค่ะ
ก็เลยให้เขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว ต้องให้มาทำหน้าร้านด้วย เขาก็เลยเริ่มเข้ามาทำหน้าร้าน
อ่าฮะ
อืม เมื่อก่อนเป็น เป็นคนผลิตให้ ให้อี
โอเคเริ่มต้นคืออีคิดว่าอยากจะทำเสื้อผ้าเป็นความชอบของตัวเองปุ๊บ
ใช่
เริ่มทำจากค้าปลีกมาเป็นค้าส่งฝ่ายนี้ก็เห็นว่าฝั่งนี้เขาขายดีเฮ้ยเราทำโรงงานดีกว่าตัดสินใจเปิดโรงงานเลยเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะ จะได้ไม่ต้องเหมือนคนอื่นเขาไงคะ
ค่ะ
ไม่ชอบขายอะไรที่เหมือนคนอื่น ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่เคยทำเหมือนคนอื่นเลย
อ๋อโอเค pattern เองคิดแบบเองตัดเองแบบนี้เหรอคะ
แพตเทิร์นมีคนทำค่ะแต่ว่าคิดเอง
อืม คิดแบบเองเป็นคนทำ
อ่าดัดแปลงค่ะ
pattern ให้
สไตล์ของเรา
ใช่
เราผลิตเอง
อ่าฮะคุณแม่มีความรู้ด้านการทำโรงงานเสื้อผ้ามาก่อนเหรอคะตอนที่ทำตอนแรกๆอะค่ะ
อืมคือไม่มีเลยนะ
ไม่มี
อ่ะแล้วแม่ทำยังไงอ่ะไม่มีความรู้อ่ะ
เป็น ชอบ ชอบสวยงาม
อือหือ
ชอบ ชอบคิดแบบ
อ่าฮะ
ชอบแต่งตัว คือคนชอบแต่งตัวแล้วสร้างแบบได้เหมือนหยก
อืม
อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
หยกเขาเป็นคนที่แบบ
โจทย์นี่คือคุณลูกนะคะ
ชอบแต่งตัวค่ะ
อืมก็อ่านแต่นายสงสัยว่าคุณแม่ไม่ทราบมาก่อนเลยว่ามีโรงงานแล้วจะต้องมีคนกี่คนในการตัดจะต้อง
อา
อะไรอย่างเงี้ยกระบวนการคุณแม่ไม่รู้คุณแม่ทำยังไงคะไป
ก็ก็
ศึกษาจากไหน
ก็เป็นได้เอง ก็เป็นได้เอง
เรียนรู้ไปเดเรียนรู้ไปเอง
เออ เป็นได้เอง
ค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไปเรียนรู้ไปเอง
ไปดูว่าเอ๊ะเสื้อผ้าของอีเนี่ย ทำไมเขาเอามาจากต่างประเทศแพงมาก
อืม
ต้นทุนเขาไม่น่าใช่
อ่าฮะ
ถ้าเราทำเองไม่ถึง
อ่าฮะเอาอ่ะสมมติหนึ่งตัวขึ้นมาคือตัวนี้สมมุตินะคะ
อือฮึค่ะ
ค่ะ
เราก็มานั่งดูเออมันควรจะตัดแบบนี้เย็บแบบนี้อย่างนี้เหรอคุณแม่
อืมทำไมเขาเขา เขาซื้อมาจากนู่นทำไมแพงขนาดนี้ เราก็ไปศึกษาว่าผ้าขนาดนี้ประมาณไหน
อ๋อ เราเริ่มเราเริ่มจากก๊อบของแบรนด์ก่อนไงคะ
แล้วก็มีอะไรบ้างอา อืม
อ่าฮะ
เริ่ม เริ่มก๊อบจากของแบรนด์ พอก๊อบ พอ พอช่าง แพตเทิร์น เราเรียบร้อยแล้ว เขาทำได้ชำนาญแล้ว อีกหน่อยก็พอดูของ พอดู พอดูหนังสือปุ๊บ คือช่างชำนาญงานกับของเราแล้วว่าเราจะชอบแนว
อือฮึอือฮึ
คือ
ไหน
ค่ะ
ทำอะไรก็ต้องใจรักก่อนนะ
อา
อ่าคุณแม่เริ่มจากใจรักแล้วก็ศึกษาจากด้วยตัวเอง
ใจรักแล้วก็ชอบค่ะ ใช่
ปัจจุบันนี้โรงงานนั้นก็สิบกว่าปีแล้วสิคะ
ใช่ ตั้งแต่หยกเล็กๆค่ะ
อ่าฮะ สิบกว่าปีอ่ะอีกนิดนึงเราเริ่มมาจากการไม่ค่อยมีเงินมากใช่ไหมในการเริ่มต้น
ใช่ค่ะ ใช่
ปัจจุบันก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเพราะว่ามีอยู่หลายส่วนมีโหนี่ร้านเยอะมากมีของคุณลูกคุณหยกใช่ไหมคะมีลูกพี่ลูกน้องเรียกว่าทำเป็นธุรกิจครอบครัวเริ่มจากตัวอีเองเนี่ย
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้อีภูมิใจขนาดไหนที่เราเป็นคนเริ่มต้น
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใคร ๆ ก็พูดว่า โอ้โฮ มาครอบครัวนี้ อี๊เป็นคนนำ
อืมอืม
ทุกคนมาก็คือหลาน ๆ ทุกคนจบปริญญา จบปริญญาโทที่ เอแบค แต่ก็ต้องกลับมาทำธุรกิจแบบนี้
ค่ะ
อีเป็นคนพาเข้ามาทุกๆคนอีก็ภูมิใจไม่ได้พาตัวเองมาอย่างเดียวพาเพื่อนมาด้วย
อือฮึ อือฮึ
เพื่อนๆพามาอยู่ในวงการค้าส่งเหมือนเหมือนกันหมด
เผื่อแผ่เนอะจริงๆแล้วเราจะเก็บไว้คนเดียวก็ได้นะแล้วเราก็หาคนเยอะๆ
อ่าใช่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราบอก
อีไม่เสียดายเหรอแบบว่าการตลาดเราแบบทำให้คนเข้ามาอยู่ในตลาดได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่เป็นไรเราเราไม่แนะนำเพื่อนคนอื่นก็เข้ามาอยู่แล้วคนอื่นก็ทำอยู่แล้วไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
เราทำคนละสไตล์กันไม่เป็นไร
ย้อนให้แนนฟังหน่อยได้ไหมคะอีว่าตอนที่เริ่มต้นตอนแรกๆตอนนั้นเนี่ย คนไทยเขามีความนิยมเรื่องของเสื้อผ้าประตูน้ำหรือว่าเสื้อผ้าค้าส่งมากขนาดไหนอะคะสมัยก่อน
ของ อ๋อสมัยก่อนนี้คนนิยมของฮ่องกงมาก
ค่ะ
ของฮ่องกงนี่จะขายดีมากๆร้านไหนที่เป็นฮ่องกงนี่แย่งกันเลยนะคะ
ฮ่องกงนี่เห็นบอกว่าอีเริ่มคนแรกด้วย แรกๆคนแรก
อืมก็ก็ไม่ไม่เริ่มคนแรกหรอกค่ะแต่ว่า
รุ่นบุกเบิกเลย
ๆบุกเบิก
คือคือของขายขายของของแพงของสวยเนี่ยจะเป็นร้านอีส่วนใหญ่
อือฮึ
คือปกติเขาจะขายกันราคาส่งอยู่ประมาณสองร้อยกว่าสามร้อยแต่อีเริ่มห้าหกร้อยเจ็ดร้อยพันกว่าราคาส่ง
อืมอืมอืม แล้วตอนนั้นมีคนยอมรับราคาอีได้เหรอคะ
ได้ค่ะมันสวยเลยค่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนค้าค้าปลีกอะพี่ค้าค้าปลีกนะขายของฝรั่งเศส
ค่ะ
ค้าปลีกรับของฝรั่งเศสมาขาย
รับจากประเทศฝรั่งเศสมาขาย
อ๋อรับที่ฮ่องกงเนี่ยเป็นของฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสมาขายอ่ะฮะ
ใช่ ซึ่งมันสินค้ามันจะแตกต่างจากย่านนี้มากเมื่อก่อนย่านนี้ไม่มีของสวยๆมากสวยๆมากๆไม่ค่อยมี
อือฮึ
อีเริ่มเป็นคนแรกว่าจะ ก็ว่าได้นะ
อือฮึนะคะ
พอพอเขาเห็นที่อีร้านอีขายดีใครๆก็อ่าใครๆก็ทำตามกัน
เขาก็ทำบ้าง เป็นสไตล์ของอีเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่แต่เราก็หนีตลอด คือหนีหนีมาตลอด
อือฮึ
ไม่เคย
ไม่อยู่กับที่
ไม่อยู่กับที่
อืม
พอใครขายเหมือนเราเราก็หนีเราไม่เราไม่ขายเหมือนคนอื่น
ค่ะ อือฮึ
จนทุกวันนี้ก็มาทำชุดราตรีสุดท้าย
นะคะล่าสุดดีกว่า
ล่าสุดค่ะ
ล่าสุดล่าสุด
ตอนนี้ตระกูลทุกคนก็ขายชุดราตรีกันทั้งหมด
คุณแม่ ราตรีเยอะเนี่ยพอคุณแม่เห็นร้านของคุณแม่แล้วคุณผู้ชมได้ดูตอนนี้ร้านของคุณแม่เองก็เป็นชุดสไตล์ชุดราตรีเหมือนกันคุณแม่คะที่ถามถึงน้องหยกบ้างเป็นตัวหลักของเราในวันนี้เลย
ค่ะ
เราส่งต่อธุรกิจนี้อย่างที่บอกไว้อีก็ภูมิใจว่าอีเป็นคนของตระกูลที่ทำให้ญาติญาติสามารถเข้ามาทำธุรกิจนี้ได้ซึ่งมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะต้องบอกต้องมีแบบมีคนรู้จักต้องรู้ที่รู้ทางใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะอีเริ่มมาตอนนี้ถึงคุณแม่ลูกน้องมาถึงรุ่นน้องหยกบ้าง น้องหยกนี่อายุยี่สิบกว่าเรียนเอ่ออยู่มกรุงเทพใช่ไหมคะที่แนนทราบข้อมูลมาอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เองเขาก็เปิดร้านที่นี่แล้วคุณแม่ส่งต่อคุณแม่ส่งต่ออะไรให้เขาบ้าง
ค่ะ ส่งต่อลูกค้าก่อน
อ่ะส่งต่อลูกค้าทำยังไงคะ
ให้เขาอะคุยกับลูกค้า
อือฮึ
entertain ลูกค้าแล้วก็บอกว่าลูกค้ากลุ่มเนี้ยชอบอะไร
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยให้เขาศึกษาจากงานของเราเลย
อือฮึ
แล้วก็ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมั่นคงกว่า เพราะรู้จักลูกค้า รู้จักว่าปัญหามาแล้วต้องแก้ยังไง
อืม อือฮึ
แล้วก็ เนื้อผ้า ผ้าแบบนี้ควรจะผลิตสินค้าแบบไหน
อือฮึ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ถามคุณแม่หน่อยส่วนมากอุปสรรคของการที่ทำร้านแบบนี้มันมีบ้างไหมคะมีข้อเสียแบบว่าจะต้องมีทางอะไรอย่างเงี้ย
ข้อเสียก็คือคนงานของเรา
คนงานดูแลยากเหรอคะ
ใช่ คนงานที่โรงงานลงผลิตสินค้าผิดผิดผิดสเปคเนี่ยเราต้องแก้ไข แล้วก็ต้องต้องใช้เวลาจำกัดที่เขาสัญญากันแล้วว่าเราต้องส่งสินค้าเมื่อไหร่
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นความยากของธุรกิจแบบนี้
ยากของเราก็คือว่าถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราส่งสินค้าไม่ทันเนี่ยมันก็จะชื่อเสียงเสีย
อือหือ
ลูกค้าไม่มั่นใจต่อไปข้างหน้าไม่ไว้ใจเรา บางคนจ่ายเงินหมดเลย
อือหือ อือหือ
สินค้าไปที่หลัง ตอนนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้เราต้องให้ตรงเวลาเป๊ะค่ะ
อืมต้องรักษาลูกค้าให้ได้คือต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
เราเนี่ยซื่อสัตย์ตรงเวลาสำคัญ
อือฮึ
แล้วก็ต้องเป๊ะกับแบบด้วย
เป๊ะกับแบบด้วยเพราะ
อืม
คุณภาพ
บางทีมี made to
เขาต้องการแบบ
สินค้า
order
ไหนเราก็ต้องเป๊ะด้วย
อะฮะ
อือหืออันนี้ก็คือส่งต่อองค์ความรู้นี้ให้กับรุ่นลูกไว้เรียบร้อย
ค่ะ อันนี้สำคัญเลย แล้วหยกเขารู้จักลูกค้าของเราเยอะแล้ว
อือหือแต่เสื้อผ้าของคุณหยกแนนเดินไปดูมาแล้วก็จะบอกว่าเหมือนไหมมันก็ไม่เหมือนนะ
ค่ะ คนละแบบ ไม่เหมือนค่ะ
แล้วส่งต่อลูกค้าได้เหรอคะในเมื่อกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มกลุ่มเนี้ย
อ๋อ ลูกค้าเขาจะมีแบบว่าหลายสไตล์
อือหือ
ขายชุดราตรี ขายเสื้อ ขายของเด็ก เขาจะขายรวมกลุ่มอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
คือ อืม สมัยก่อนอีทำก็ทุกอย่างมีหมด ตั้งแต่วัยรุ่นยัน
อือหือ
ห้าสิบหกสิบ ในร้านเดียวกัน
อือหือ
สมัยก่อนที่อีทำ
ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าต่างชาติก็อย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้ขายอย่างเดียว
หลากหลายอยู่ในหนึ่งร้าน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็คือสมมติว่ารุ่นลูกชอบอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนไป อยากจะเจาะกลุ่มเป้าหมายไหนก็แล้วแต่
อืมใช่
แต่คือมีองค์ความรู้แล้วก็มีพื้นให้พื้นฐานให้
ลูกค้า
แต่เราเราเราจะหนักเรื่อง
อย่างนั้น
make make to order ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
หยกเขาจะรับออเดอร์ได้ดี
อ่าฮะ
ภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ได้อยู่
เพราะคุณแม่ก็เน้นเนอะว่าให้
ค่ะเนี่ย
บอกว่า A แบกก็เกือบทุกคน เพราะว่าอยากให้มีภาษาสำหรับการพูดคุยสื่อสารได้
ค่ะ
เพราะว่ารุ่น
ใช่
รุ่นเริ่ม รุ่นเริ่มเนี่ยไม่ค่อยเก่ง ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ความรู้น้อย
อือฮึ
แต่อาศัยชอบ
อาศัยชอบแล้วก็ทำได้ถ้าใจรัก
ค่ะความจะค่ะ ๆ มันอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยเหมือนกัน
อืม อือฮึ
อันนี้ก็สำคัญ
นะคะโอเค
มีความรู้อย่างเดียวประสบการณ์ไม่มีไม่ได้ค่ะ
ประสบการณ์มันต้องเป็นสิ่งที่ต้องสร้าง
ใช่ค่ะ
ต้องกล้าที่จะเริ่มต้น แต่ก็ต้องมีความรู้ด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่รุ่นอย่างนี้ที่เขาทำกันมาแล้วสำเร็จไปแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวอยากจะเห็นรุ่นลูกอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณหยกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพื่อนกับแนนอยู่แล้ว แต่ว่าแนนก็ทราบบอกว่าเออเขามีร้านของตัวเองอยู่ที่ประตูน้ำแต่แนนก็ไม่ไม่คิดว่าจะต้องแบบไปทำแบบเอง pattern เองขนาดนี้คือไม่เคยคิดอย่างนั้นคิดว่าไปรับมา คือความรู้ของของแนนสำหรับว่าเออประตูน้ำคือไปรับมาจากจุดนึงมาไว้ตรงนี้แล้วก็ขายส่งต่อสู่ต่างชาติหรือคนไทย แล้วก็ไปขายกันตามค้าปลีกที่เราใส่ใส่กันเนี่ยแบบนั้นแต่ไม่คุณหยกเขาบอกว่าเขาจะพยายามในการออกแบบใหม่ๆ สร้างแบรนด์ให้ตัวเองเนี่ยสามารถขึ้นไปทัดเทียมกับแบรนด์ดังๆได้ว่าอย่างนั้นเถอะ อันนี้คือความฝันของเขาที่เขาบอกกับแนนไว้แนนเลยสนใจตรงนี้เลยมาถาม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
รุ่นคุณแม่กันก่อนแล้วก็ได้ความรู้แล้วว่าอ๋อรุ่นคุณแม่เขามีความพยายามมาอย่างนี้ไงรุ่นลูกมีโอกาสเขาก็พยายามจะหาโอกาสให้กับตัวเองคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้าขออนุญาตพาไปหาคุณหยกนะคะ
ค่ะ
ร้านของคุณหยกเนี่ยเขาชื่อว่าชีต้านะคะ เป็น แบรนด์ที่ไม่เหมือนรูปแบบของเสื้อผ้าไม่เหมือนที่นี่นะ ไม่เหมือนไม่เหมือนแต่ว่ามีความเหมือนก็คือคุณภาพ เพราะว่าขึ้นไปดูมาแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปดูว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เนี่ย เขามีแนวคิดที่ล้ำหน้า แล้วก็มีความชัดเจนในตัวเอง ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าเลยทีเดียว
ตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ตั้งแต่เด็ก
ค่ะเขาชอบ
เพราะเด็กเพราะสมัยเด็กๆไอ้อีขายของอยู่ของฝรั่งเศสเขาจะชอบมากเลยเขาขายของได้เลย
ๆอืม ค่ะ เอาคุณหยกนี่ชอบเด็ก
ใช่เพราะว่าจะพาเขาไปที่ที่ร้านด้วย
ๆค่ะ
จะพาไปที่ร้านทุกวัน
อือหือ
เพราะว่าช่วงปิดเทอมจะพาไปที่ร้านทุกวันเขาก็จะชอบอีชุดนี้หยกจองอีชุดนี้หยกจองเขาจะชอบมากเลย
อือหือ นะคะ โอเค
เขาชอบตั้งแต่เด็กแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันว่ามาถึงปัจจุบันจากความชอบสมัยเด็กเนี่ยเขาต่อยอดถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูที่เรียนของคุณหยกด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ขออนุญาตเอาตัวไปเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ